ค่ำวันนี้ที่วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเสร็จสิ้นการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ พระเจดีย์พระโพธิญาณเถร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์พระโพธิญาณเถร ทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในสมุดเยี่ยม ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์จัดแสดงประวัติเครื่องอัฐบริขารและหุ่นขี้ผึ้งของพระโพธิญาณเถร หลวงปู่ชาสุภัทโท ซึ่งเปิดให้ผู้เลื่อมใสศรัทธาเข้าไปสักการะบูชา โดยตลอดระยะเวลาที่ดำรงตนใต้ร่มกาสาวพัสตร์หลวงปู่ชาได้อุทิศชีวิตเพื่อการปฏิบัติธรรมและเผยแผ่พุทธศาสนาทั้งแก่ชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งศิษยานุศิษย์ยังคงรักษาแนวทางปฏิบัติธรรมที่ท่านได้สั่งสอนไว้จนถึงปัจจุบันในการนี้ทอดพระเนตรสาธิตการตัดผ้าพระกฐินที่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยและทรงปลูกต้นรวงผึ้ง จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นตลอดเส้นทางสองฝั่งที่ทรงพระดำเนินผ่านซึ่งราษฎรร่วมกันได้เปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญและคนไทยรักในหลวงโดยราษฎรบางส่วนแสดงออกถึงความจงรักและภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการแสดงพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยทั้งสองพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสขอบใจผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างทั่วถึงด้วย จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานซึ่งผู้อำนวยการกองแพทย์หลวงกราบบังคมทูลรายงานการดูแลรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยจำนวน 1,143 รายโดยมีผู้ป่วยนำเฝ้าขอเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ 10 ราย ในการนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับผู้ป่วยถึงอาการเจ็บป่วยด้วยทรงห่วงใยพร้อมพระราชทานกำลังใจ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานชุดยารักษาโรคแก่ผู้ป่วยแล้วทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานซึ่งมีบุคลากรทางการแพทย์จากกองแพทย์หลวงกรมแพทย์ทหารบก หน่วยแพทย์มูลนิธิกาญจนบารมีและโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกหน่วยบริการตรวจรักษาราษฎรในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้เพื่อตรวจรักษาโรคต่างๆได้แก่ตรวจโรคทั่วไป ตรวจหัวใจด้วยคลื่นความถี่สูงตรวจอัลตราซาวด์ตรวจภาพจอประสาทตาคัดกรองมะเร็งเต้านมบริการด้านทันตกรรมด้วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานและการตรวจป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน จากนั้นทรงรับฟังการถวายรายงานถึงการดำเนินงานนำรถเอ็กซเรย์เต้านม3มิติและหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ออกมาให้บริการประชาชนและทอดพระเนตรภายในรถเอ็กซเรย์3มิติ ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยได้พระราชทานคำแนะนำให้ทุกภาคส่วนและประชาชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ราษฎรให้มากที่สุด โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าไหมพื้นเมืองโดยกลุ่มทอผ้าชุมชนตำบลโนนสวางรวมถึงโครงการส่งเสริมศูนย์ศิลปชีพบ้านสมพรรัฐอำเภอบุญทริกและโครงการส่งเสริมศูนย์ศิลปชีพบ้านยางน้อยอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรพร้อมพัฒนาคุณภาพผ้าไหมจนได้รับรางวัลนกยูงพระราชทานสีทอง โอกาสนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้ปฏิบัติงานว่า ขอให้ท่านมีกำลังใจมีความเข้มแข็งทำงานเพื่อประชาชนและประเทศชาติต่อไป จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นโดยราษฎรต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญพร้อมกับโบกธงชาติไทยและธงพระปรมาภิไธยตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่านทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของและผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิดอย่างมิทรงถือพระองค์เมื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับราษฎรทุกคนต่างร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อส่งเสด็จอย่างกึกก้อง